สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร พระราชทานสิ่งของแก่โรงเรียนในพื้นที่อำเภอสังขละบุรี ด้วยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงให้ความสำคัญด้านการศึกษา ทรงดำเนินโครงการตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จของพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ที่มุ่งเน้นช่วยกันสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง รวมถึงได้มีพระบรมราโชบายด้านการศึกษาได้แก่ การที่มีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง มีอาชีพมีงานทำ เป็นพลเมืองดี มีวินัยระเบียบ การนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและผมสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา พระราชทานอุปกรณ์กีฬาหนังสือและสิ่งของเครื่องใช้ให้แก่โรงเรียนที่ขาดแคลนในพื้นที่อำเภอสังขละบุรี จำนวน ยี่สิบ แห่ง พร้อมพระราชทานเงินจากโครงการพัฒนาชุมชนในเขตพื้นที่รักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก เพื่อสนับสนุนการสร้างหอพักนักเรียนบ้านไกล ณ โรงเรียนอุดมสิทธิศึกษา หมู่ที่สาม ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี อำเภอสังขละบุรี มีโรงเรียนในจังกัด อำเภอสังขละบุรี มีโรงเรียนในสังกัดจำนวนทั้งสิ้น สิบเอ็ด โรงเรียน เก้า ห้องเรียนสาขา มีจำนวนนักเรียน แปดพันสี่ร้อยสาม คน ในการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยทุกโรงเรียนได้มอบนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในด้านการศึกษามาจัดการศึกษาให้นักเรียนมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตมั่นคง มีงานทำและมีอาชีพเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวชิรราชราชธิดา ทรงให้คณะองคมนตรีสืบสานรักษาต่อยอดโครงการกองทุนศึกษาของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรามหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตามพระบรมราโชบายที่พระราชทาน พร้อมทั้งพระมหากรุณา โปรดเกล้าให้องคมนตรีดำเนินงานโครงการพัฒนาชุมชนในด้านการศึกษาทรงห่วงใยความเป็นอยู่ของพสกนิกรสถาบันครอบครัวการศึกษารวมไปถึงความสนใจพระหฤทัยนักเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาจะจบจากโรโวสารวะห่างไกลจากความเจริญและสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งด้านการเรียนและการเป็นอยู่การปลูกฝังค่านิยมด้านคุณธรรมจริยธรรมและความดีเพื่อสร้างจิตสำนึกนับเป็นพระหฤทัยที่เปี่ยมด้วยเมตตาที่คุณที่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาทรงแบ่งเบาภาระกรณียกิจอันมากล้นแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีให้สำลิดผลดังพระราชปณิธานสะท้อนให้เห็นถึงความรักความห่วงใยที่ทรงต้องการให้อนาคตของประเทศไทยเติบโตอย่างงดงามพระองค์ไม่เคยทอดทิ้งประชาชนของพระองค์แม้แต่ทุกข์ร้อนของพระสงฆ์นิกรก็อยู่ในสายพระเนตรเสมอมาขอบคุณทุกท่านที่รับฟังรับชมคลิปข่าวนี้นะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ